สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำการขันน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้มันแน่นมากเลยนะครับ พวกที่เป็นน็อตเฟรมเนี่ยน็อตเฟรมที่มันไม่เคยขันออกเนี่ยมันจะแน่นเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราใช้ไขควงธรรมดาเนี่ยมันขันไม่ออกนะครับ ตอกก็ตอกไม่ได้เพราะว่ามันบางนะครับ ขันไม่ออกนะครับ ขันแล้วหัวมันจะรูดนะครับ ให้เราใช้ตัวนี้เลย ผมจะใช้บล็อกนะครับ ถ้าเรามีบล็อกเนี่ยมันจะได้เปรียบนะครับ เราก็เลือกเอาหัวไขควงที่มันสภาพดีๆนะครับ ถ้าหัวไขควงที่สภาพมันเสียเนี่ยไม่ต้องมาใช้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้หัวน็อตเราเสียเรารูดได้นะครับ เราเลือกเอาตัวดีๆนะครับ ตัวดีๆ ตัวที่แบบว่าสวมเข้าไปแล้วมันฟิตพอดีครับ ตัวที่สวมเข้าไปฟิตพอดีเราก็จะใช้บล็อกครับบล็อกในการยิง เดี๋ยวเราจะยิงออกนะครับ เราจะใช้บล็อกยิงออก หนึ่งสองสามนะครับออกแล้วนะครับ แน่นมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราไม่มีบล็อกเนี่ยมันจะออกยากนะครับ เพราะว่าหัวมันจะเสียได้นี่ครับ อันนี้เฟรม พวกเฟรมพวกนี้ครับน็อตเฟรม น็อตเฟรมพวกนี้ผมใช้บล็อกยิงหมดเลยนะครับ เพราะว่าใช้ไขควงธรรมดาขันไม่ออกนะครับ นี่ใช้น็อตเฟรม ถ้าเกิดว่ารถที่มันไม่เคยแบบถอดออกเลยมันแน่นมากนะครับ ก็เพื่อนๆก็ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงเอานะครับ ได้เลยนะครับ